สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับ Trip Talk by Ebi Tabi ค่ะ สำหรับวันนี้เป็น อี พี ที่ หกสิบ นะคะ เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อการเดินทางภายในประเทศญี่ปุ่นโดยทางเครื่องบินนะคะ หรือว่า domestic เอ่อ flight นะคะ domestic เอ่อ travel นะคะ ซึ่งวันนี้เอ่อนำข้อมูลมาจาก japan guide dot com นะคะ ในญี่ปุ่นมีสนามบินหลายสนามบินนะคะ ที่เอ่ออยู่กระจายกันทั่วประเทศนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยการเดินทางโดยเครื่องบินอาจจะเป็น ช้อยส์ ที่ เอ่อได้รับความนิยมน้อยกว่าการเดินทางโดยชินคันเซ็นนะคะ เนื่องจากว่าชินคันเซ็นอาจจะเอ่อราคาเอ่อสู้กับตัวเอ่อตั๋วเครื่องบินได้นะคะ ในระยะทางไกลๆ แล้วก็ชินคันเซ็นอาจจะมีความยืดหยุ่นในการจอง มีความ เอ่อเข้าถึงสถานที่หรือหรือสถานีที่พื้นที่ที่มันเอ่อดีกว่าสนามบินนะคะ อีกประการหนึ่งก็คือว่าเอ่อในเรื่องของเวลานะคะ ชินคันเซ็นไม่ต้องไม่ต้อง standby ที่สถานีเพื่อรอขึ้นเอ่อรถไฟนานเหมือนเครื่องบินนะคะ เครื่องบินจะต้องเราจะต้องไปเอ่อเช็คอินก่อนล่วงหน้าเนี่ยเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะคะ ในขณะที่ชินคันเซ็นเองไม่ต้องทำแบบนั้นนะคะ ซึ่งเป็นข้อดีข้อเสียเอ่อแตกต่างกันไปนะคะ แต่พอเมื่อเอ่อเมื่อ อี พี ที่ ห้าสิบห้า นะคะ เรามีคุยกันเรื่องเอ่อ Japan Railway Pass หรือว่า เจ อาร์ Pass เนี่ยนะคะ ที่เป็น Pass ใหญ่ของ เจ อาร์ เนี่ย เขาประกาศจะขึ้นราคาประมาณปลายปีนี้เนี่ยเอ่อตั๋วเครื่องบินเอ่อที่เดินทางระหว่างเมืองในญี่ปุ่นก็เลยอาจจะได้รับความนิยมกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้า ถ้าการที่คนเลือกซื้อ เจ อาร์ Pass เนี่ยเพียงเพื่อที่จะใช้ประโยชน์จากการเอ่อเดินทางระหว่างเมืองไกลๆ อย่างเช่นเดินทางจากเอ่อ เอ่อฮาโกดาเตะมาโตเกียว หรือว่าเดินทางจากฮาโกดาเตะไป เอ่อโอซาก้าแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นระยะทางที่ค่อนข้างจะไกล แล้วก็ถ้าเกิดว่าคิดเป็นการเอ่อต้องเดินทางโดยเครื่องบินเนี่ยมันจะเสียเอ่อค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะสูงนะคะ ทีนี้ พอเอ่อ ช้อยส์ ที่ว่า J J เจ อาร์ Pass จะขึ้นราคานะคะเอ่อก็เลย คิดว่าน่าเอ่อทางเลือกในการเดินทางโดยเครื่องบินอาจจะเป็น ช้อยส์ ที่น่าสนใจขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็เลยนำข้อมูลนี้มาบอกกล่าวกันนะคะ สำหรับญี่ปุ่นเองเนี่ยมีสนามบินกระจายอยู่ทั่วประเทศ ตั้งแต่เหนือจรดใต้นะคะ เดี๋ยวจะลอง list ชื่อสนามบินขึ้นมานะคะ เอ่อ เขาบอกว่าในนี้เขาบอกว่ามีสนามบินทั่วประเทศเนี่ยประมาณมาก เอ่อ ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ กว่าสนามบินนะคะ ไล่มาตั้งแต่ เอ่อ เอาเป็นว่าตั้งแต่ฮอกไกโดจรด เอ่อ โอกินาวาแล้วกันนะคะ ไล่ ไล่ลงมาทางด้านเป็น เอ่อ ตามเข็มนาฬิกาก่อนละกันก็คืออจาก เมมันเบสึนะคะ Airport นะคะในใน ฮอกไกโดนะคะแล้วก็คุชิโร่ Airport นะคะฮอกไกโดเหมือนกันนะคะแล้วก็ไล่ลงมาเป็นฮาโกดาเตะ Airport นะคะก็ยังอยู่ฮอกไกโดฮอกไกโดเองเนี่ยมีสนามบินหลายสนามบินนะคะ ถ้าอย่างนั้นเอาไล่ไล่ไล่ฮอกไกโดก่อนนะคะฮอกไกโดมีประมาณห้าสนามบินนะคะ เมมันเบสึ Airport นะคะคุชิโร่ Airport ฮาโกดาเตะ Airport แล้วก็ชินชิโตเซะก็คือซัปโปโร Airport นะคะแล้วก็อาซาฮิคาวะ Airport อันนี้ห้าสนามบินในฮอกไกโดนะคะหลังจากนั้นไล่ลงมานะคะอาโอโมริ Airport นะคะเซนได Airport อิบารากิ Airport นาริตะ Airport ฮาเนดะ Airport นะคะชิซุโอกะ Airport เซ็นทรัลญี่ปุ่น Airport อันนี้คือนาโกย่าหรือว่าจูบุเซนแทนะคะ แล้วก็ไล่ลงมาก็จะเป็นอิตามิ Airport โอซาก้านะคะคันไซ Airport โอซาก้าเหมือนกันทาคามัตสึ Airport โอคายาม่า Airport มัตสึยาม่า Airport นะคะลงมาเป็น ลงมาคิวชูแล้วค่ะโออิตะ Airport นะคะแล้วก็ลงไปนาฮา Airport โอกินาวานะคะแล้วก็วนขึ้นไปนะคะตามเข็มนาฬิกาขึ้นไปทางด้านตะวันตกก็จะเป็นคาโกชิมะ Airport นะคะคุมาโมโตะ Airport ฟุกุโอกะ Airport นะคะอันนี้ แล้วก็ขึ้นไปที่ ชิน ชินคิตะคิวชู Airport นะคะแล้วก็ยามากุจิ Airport ยามากุจิอุเบะ Airport นะคะ ฮิโรชิมะ Airport อิซุโมะ Airport โยนาโกะ Airport นะคะแล้วก็โกเบ Airport นะคะแล้วก็โคมัตสึ Airport นะคะแล้วก็โทยาม่า Airport ค่ะชินชูมัตสึโมโตะ Airport นิงาตะ Airport นะคะ อันนี้ก็จะวนซ้ายขึ้นไปจน ไปชนกับฮอกไกโดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทีนี้ในแต่ละ Airport เนี่ยนะคะในแต่ละ แต่ละ บริษัทการบินเนี่ยนะคะเขาจะมีจุด เขาจะมีฐาน ที่ต่างเมืองกันนะคะเดี๋ยวจะไล่ไปทีหลังนะคะหลังจากที่เราคุยกันเรื่องตัว ตัวสายการบินที่ให้บริการการบินภายในประเทศญี่ปุ่นแล้วนะคะอันนี้พูดถึง Airport ไปก่อนนะคะ ทีนี้ ในการเดินทางโดย domestic flight เนี่ย ถ้าเป็นช่วงที่ ราคาตั๋วที่เป็นราคาเต็มเนี่ยนะคะหรือว่าเป็นราคาตั๋วก่อนที่จะมีการผ่อนคลายเรื่องกฎเกณฑ์นะคะ deregulate ตัวการบินภายในประเทศเนี่ยซึ่ง การการผ่อนคลายกฎการบินเนี่ยมีมาในช่วงปีประมาณ สองพันสิบ นะคะช่วงสองปี สองพันสิบ ก็เลยทำหลังจากปี สองพันสิบ เนี่ยก็เลยทำให้เกิดตัว ตัว flight ที่เป็นที่เป็น low cost airline เนี่ยเพิ่มขึ้นมากมายนะคะ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย บริษัทการบินที่เป็นบริษัทการบิน ประจำชาติของญี่ปุ่นนะคะกับสายการบินชั้นนำของญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีอยู่สองชื่อตามที่เรารู้จักกันดีนะคะก็คือ เจ เอ แอล Japan Airlines นะคะกับ เอ เอ็น เอ All Nippon Airways นะคะซึ่งเป็นสองบริษัทใหญ่และสองบริษัทใหญ่นี้ก็ยังมีบริษัทลูกๆที่เป็นบริษัทที่เป็นทำการบินทางด้านอาจจะเป็น semi low cost หรือว่าจะเป็น low cost ไปเลยอีกก็มีอีกหลายบริษัทที่เป็นบริษัทลูกนะคะ ทีนี้ ในเครือของ เจ แอล กับ เอ เอ็น เอ เองเนี่ยนะคะ เจ แอล และ เอ เอ็น เอ เนี่ยเขาก็จะมี base อยู่ในโตเกียวนะคะต่างคนต่างมี base ทั้งในนาริตะทั้งในฮาเนดะนะคะแล้วก็ใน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 โตเกียวเองในสนามบินทั้งฮาเนดะทั้งนาริตะเนี่ย ก็ คล้ายมีความคล้ายกับเอ่อมีความคล้ายกับดอนเมืองกับสุวรรณภูมิบ้านเราคือเอ่อ ดั้งเดิมอาจจะเสิร์ฟอาจจะให้บริการ แยกกันเด็ดขาดว่าอันไหนเป็นอันไหนเป็น domestic อันไหนเป็น international แต่ปัจจุบันเนี่ยมัน มันให้บริการทั้งคู่นะคะทั้งฮาเนดะ ฮาเนดะเองก็ให้บริการทั้ง domestic และ international flights นะคะแล้วก็ ตัวนาริตะเองก็ให้บริการทั้ง international และและ domestic เช่นกันก็ขึ้นอยู่กับสายการบินค่ะสายการบินบางสายการบินเขาก็เขาก็ base อยู่ที่ฮาเนดะบางบางสายการบินเขาก็ base อยู่ที่นาริตะนะคะซึ่งแตกต่างกันไปก็ต้องลองเช็คในรายละเอียดดูนะคะ สำหรับตัว ตัว ตั๋วนะคะที่จะเป็นตัว เดินทางภายในประเทศญี่ปุ่นเองเนี่ย เนื่องจากมีการแข่งขันกันสูงขึ้นจากการผ่อนปรนเรื่องการ กติกาในการบินทำให้ตัว cheap ตัว cheap airlines หรือว่าตัว low cost airline เนี่ยเกิดขึ้นมากมายปุ๊บเนี่ยทั้งทั้ง เจ แอล ทั้ง เอ เอ็น เอ เนี่ยก็เลยมีมีโปรโมชั่นขึ้นมานะคะช่วงก่อนก่อนโควิดนะคะทั้ง เจ แอล ทั้ง เอ เอ็น เอ เนี่ยจะมีโปรโมชั่นในการที่ให้ราคา low price นะคะสำหรับตั๋ว domestic เนี่ยค่อนข้างจะหลากหลายมากนะคะ เช่น เช่นนะคะ Japan Airlines เนี่ยมีจะจะมี scheme หรือมีโปรแกรมที่ชื่อว่า เจ แอล Japan Explorer Pass นะคะตัวนี้จะเป็น ตัวที่เขาขายตั๋วเครื่องบินภายในประเทศราคาถูก นะคะราคาเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เยนต่อเที่ยวนะคะต่อหนึ่งต่อหนึ่งขา นะคะในการเดินทางภายในประเทศญี่ปุ่นนะคะซึ่ง ตัว low fare หรือว่าตัว special fare ตัวนี้ เขาจะ มีเส้นทางที่หลากหลายกันไปก็ต้องลองเช็คดูว่าเขาจะมีเส้นทางตรงไหนบ้างนะคะแล้วก็ ตัวตัว ตัวการซื้อเนี่ยต้องซื้อผ่านตัวออนไลน์เท่านั้นนะคะผ่านออนไลน์ของ Global J Japan Airlines เว็บไซต์นะคะเป็นเอ่อเป็นเป็นต้องผ่านออนไลน์ของของ เจล นะคะทางช่องทางออนไลน์ของทาง เจล เท่านั้นแล้วก็ ตัว Japan Explorer Plus นะคะจะไม่จำกัดวันเวลาในการใช้นะคะเพราะว่าตั๋วราคาถูกบางอันเนี่ยเขาจะจำกัดว่าจะไม่ให้ใช้บางช่วงนะคะแต่อันเนี้ยไม่มี นะคะ ไม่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 มีข้อจำกัดว่าห้ามใช้ช่วงไหนแต่ จำนวนตั๋วที่เขาจะปล่อยในในในแต่ละไฟล์เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ครบตามที่ตามที่เขาบินจริงนะคะแล้วก็ ตัว คนที่จะซื้อ ตั๋วแบบนี้ได้นะคะต้องเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเท่านั้นต้องถือ พาสปอร์ตต่างชาตินะคะแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องเดินทางมาโดย เจล นะคะการเดินทางไปใจไปญี่ปุ่นเนี่ยใช้สายการบินอะไรก็ได้แล้วก็มาจองเอ่อตั๋วภายในประเทศกับ เจล นะคะเพียงแต่ว่าต้องเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าไปนะคะอันนี้เป็นของ J Japan Airlines นะคะโดยที่ scheme หรือโปรแกรมเนี่ยชื่อว่า Japan Explorer Pass นะคะ สำหรับ เอ เอ็น เอ ก็มี scheme ออกมาแข่งเหมือนกันตัวนี้จะชื่อว่า เอ เอ็น เอ Experience Japan Fair นะคะ แต่ต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยตอนนี้กำลังหยุดขายอยู่ไม่มีนะคะแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนหน้าที่เป็นก่อนโควิดนะคะ ก็ราคาเท่ากันเท่ากับ Japan Explorer Pass เลยก็คือว่า ตั๋วหนึ่งใบหนึ่งขาสำหรับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งการเดินทางนะคะ ก็จะราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เยนนะคะ แล้วก็ต้องจองผ่านทาง เอ เอ็น เอ เว็บไซต์เท่านั้นนะคะ Blackout หรือว่าข้อจำกัดในการใช้หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่ห้ามใช้เนี่ยไม่มีเหมือนกันเลยนะคะเหมือนเหมือนเหมือน Japan Explorer Pass เลยนะคะ แล้วก็ เอาเป็นว่าข้อเงื่อนไขเนี่ยเหมือนกันเลยนะคะเพียงแต่ว่าเป็นของคนละบริษัทเท่านั้นเองนะคะนักท่องเที่ยวต่างชาติเท่านั้นถึงจะซื้อได้นะคะแล้วก็ต้องไม่จำเป็นจะต้องเดินทางโดย เอ เอ็น เอ ถึงจะซื้ออันนี้ได้นะคะ ก็เอาเป็นว่าสองอันนี้คล้ายคล้ายกันเหมือนกันอย่างมากนะคะต่างกันแค่เครื่องบินเป็นของใครแค่นั้นราคาใกล้เคียงกันนะคะ มีอีกอันนึงค่ะ Japan Airlines จะมีอีกอีกหนึ่งโปรแกรมนะคะที่ชื่อว่า Welcome to Japan Fair นะคะ ราคาเนี่ย จะสูงขึ้นมากว่าตัว Explorer หน่อยนึงก็คือว่าราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย เยน ต่อหนึ่งต่อหนึ่งการเดินทางภายในประเทศนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะราคาแพงขึ้นมากว่านิดนึงนะคะข้อจำกัดของมันก็คือว่า มี blackout นะคะ ก็คือมีช่วงที่ใช้ไม่ได้ ก็คือเป็นช่วง high season เนี่ยห้ามมาไม่ไม่ขายไม่ขายตั๋วแบบนี้ในช่วง high season นะคะ high season ก็คือช่วงซากุระจำง่ายๆนะคะ ช่วงช่วงโอบงนะคะ แล้วก็ช่วงปีใหม่คริสต์มาสปีใหม่อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไม่ได้นะคะ อันนี้จะเป็นของ JAL นะคะอีกอันนึงของ เอ เอ็น เอ ค่ะ จะชื่อ scheme ว่า Discover Japan Fare นะคะ ราคาจะหลากหลายค่ะ ตั้งแต่หมื่นกว่าเยนจนถึงประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน เยนนะคะ อันนี้มีขายอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ ต้องอ่ะอันเมื่อกี้นะคะอัน Japan Well Japan Airlines Welcome to Japan Fare เนี่ยต้องซื้อผ่านเอเย่นนอกประเทศเท่านั้น นอกญี่ปุ่นเท่านั้นนะคะก็ติดต่อไปค่ะ เจ ที บี เอช ไอ เอส หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็น่าจะมีขายนะคะ แต่ถ้าเป็น เอ เอ็น เอ Discover Japan Fare นะคะ จะราคาแพงกว่าแจวนิดนึง แล้วก็ต้องจองผ่านทางเว็บไซต์ของ เอ เอ็น เอ เท่านั้นนะคะ ไม่มี Blackout ค่ะ แล้วก็แล้วก็ตัวต้องเป็นนักท่องเที่ยวเหมือนกันนะคะต้องเป็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางเดินเดินทางเข้าญี่ปุ่นนะคะ ถึงจะมาซื้อตัวนี้ได้นะคะ อันนี้เป็นสองบริษัทใหญ่ๆที่เป็น full เอ่อเป็น full service airline ที่ให้บริการสายการบิน ให้บริการการเดินทางในประเทศภายในประเทศคือ domestic นะคะ ในประเทศญี่ปุ่น แต่นอกจากนั้นแล้วยังมีสายการบินที่เป็น low cost นะคะสายการบิน low cost เนี่ยมีมากมายในญี่ปุ่นนะคะ ที่เด่นๆ หรือว่าที่ที่ให้บริการเยอะๆนะคะ ก็เช่น Peach Peach Air นะคะ กับ Jetstar ตัวนี้ก็จะเป็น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  low cost จริงๆ แล้วก็มีมีเรียกว่ามีมีตัวตนจริงๆ ในการ operate ในญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ได้รับความนิยมนะคะแล้วก็แต่ว่าความเป็น low cost ก็ก็ต้องเข้าใจว่าการให้บริการก็จะจะเน้นเรื่องการพาคนไปจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง เพราะฉะนั้นบริการเสริมอื่นๆ อาจจะน้อยลงไปอย่างเช่นเรื่องน้ำหนักกระเป๋าเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดเยอะ เรื่องอาหารบนเครื่องจะมีข้อจำกัดเยอะนะคะ ตัวนี้ Peach นะคะ Peach เนี่ยเริ่มให้บริการในปี สองพันสิบสอง นะคะ base ของเขาอยู่ที่โอซาก้ากับนาริตะนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมี flight ที่บินจากโอซาก้ากับตัวนาริตะนะคะ ค่อนข้างจะเยอะไปสถานที่ต่างๆในประเทศญี่ปุ่นเองนะคะ หรือไม่เนี่ยทั้ง Peach เองทั้ง ตัว Peach นะคะก็บินจากเมืองไทยก็มีนะคะก็บางช่วงเขาก็จะมีโปรโมชั่นอะไรมากมายนะคะแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยเขาเป็นสายการบิน low cost ที่ให้บริการในประเทศญี่ปุ่นค่อนข้างจะเป็นที่หลากหลายนะคะ ใน ในใน japan guide dot com เองเขาบอกว่าตัว Peach Air เนี่ยค่อนข้างจะ เข้มงวดเรื่องน้ำหนักกระเป๋านะคะแล้วก็ ตัวการให้บริการบนเครื่องเนี่ยค่อนข้างจะ minimum ก็คือ ลดน้อยลงเท่าที่จำเป็นเนื่องจากเป็น low cost นะคะแต่ว่าอาหารเนี่ยก็จะมีขายบนเครื่องนะคะหรือว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายแฝงอื่นๆนะคะก็เวลาจองตั๋วตั๋วเครื่องบินนะคะก็จะเหมือนกับสายการบิน low cost ในบ้านเรานะคะก็จะมีบวกบวกนู้นบวกบวกนี้นะคะก็เวลาจองก็สังเกตแล้วก็ ตัว ค่าใช้จ่ายรวมให้ดีๆนะคะ อีกเจ้าหนึ่งที่เป็นที่บอกว่าเป็นเป็น low cost เจ้าเด่นๆในญี่ปุ่นก็คือ Jetstar นะคะ Jetstar เนี่ยจะ ออกจากมีมี base อยู่ในนาริตะนะคะแล้วก็โอซาก้านาโกย่านะคะสามที่นะคะซึ่งก็ ลองเช็คดูว่า Jetstar มีวิ่งไปไหนบ้างนะคะมีไปที่ไหนบ้างแต่ว่า ตัวนโยบายในการให้น้ำหนักกระเป๋าก็ค่อนข้างจะ strict นะคะแล้วก็ service บนเครื่องก็ค่อนข้างจะน้อยนะคะก็ลักษณะคล้ายๆกับ Peach ก็คือว่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ถ้ามีต้องการอะไรเพิ่มก็คือบวกบวกค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะเพราะฉะนั้นก็เวลาจองก็ต้องอดูราคารวมให้ดีๆนะคะตัวนี้เป็นสองเจ้านะคะที่ให้บริการในประเทศญี่ปุ่นค่อนข้างจะเยอะต่อไปชื่อ อีกชื่อหนึ่งที่ที่มีอยู่ค่อนข้างก็จะเยอะเหมือนกันก็คือ Spring Japan นะคะอันนี้เป็นสายการบินนะคะอีกเจ้าหนึ่งก็อาจจะวิ่งให้บริการ ที่เชื่อมต่อกับนาริตะนะคะอยู่ นาริตะนะคะแล้วก็ให้บริการไปที่ฮิโรชิมาแล้วก็ซัปโปโรนะคะตัวนี้จะเป็น เส้นทางแค่นี้นะคะของ Spring Japan สำหรับ บริษัทหรือว่าผู้ให้บริการการบินภายในประเทศเจ้าอื่นก็อย่างเช่นนะคะอย่างเช่น Skymark Airlines นะคะ Skymark Airlines เนี่ยจะ ให้บริการอยู่ที่ อยู่ที่ฮาเนดะนะคะ แล้วก็โกเบ นะคะ main base ก็คืออยู่ที่ฮาเนดะและโกเบแล้วก็เชื่อมต่อไป จังหวัดอื่นๆในประเทศนะคะ นโยบายเรื่องน้ำหนักกระเป๋าค่อนข้างจะดีหน่อยนะคะ แต่ว่าการบริการบนเครื่องอาอาจจะน้อยหน่อยนะคะตัวนี้เป็นลักษณะที่เขาลักษณะเด่นของของ Skymark Airlines นะคะต่อไปเป็นอีกเจ้าหนึ่งจะชื่อ AirDo นะคะ AirDo จะจะให้บริการฮาเนดะนะคะแล้วก็ไปยังฮอกไกโดนะคะ ฮาเนดะไปฮอกไกโดแล้วก็จากซัปโปโรไปโอซาก้านะคะ หรือว่าจะไปฮอนชูที่อื่นๆอีกนะคะลองเช็คปลายทางดูนะคะแต่หลักๆคือฮาเนดะ ฮอกไกโด ค่ะและซัปโปโรโอซาก้าทำนองนี้เมืองใหญ่ๆนะคะ นโยบายกระเป๋าค่อนข้างจะดีนะคะสำหรับ สำหรับ Airdo นะคะ ให้ให้น้ำหนักกระเป๋าค่อนข้างจะไม่ไม่ strict แล้วก็ การให้บริการบนเครื่องก็มีพอสมควรนะคะแล้วก็มีให้ น้ำ ดื่มฟรีนะคะบนเครื่องนะคะ เจ้าต่อไปเป็น Star Flyer นะคะ Star Flyer จะ จะให้บริการสั้นๆค่ะในคิตะคิวชู ฟุกุโอกะยามากุจินะคะ ก็อันนี้เป็นเป็นเป็น ระยะทางสั้นๆนะคะอันนี้เขาบอกว่า อันเนี้ย เจ้านี้นะคะเป็นเป็นสายการบินที่มีที่นั่งบนเครื่องเนี่ยค่อนข้างจะ กว้างหน่อยนะคะแล้วก็ให้บริการบนเครื่องค่อนข้างจะดีก็อย่างเช่นพวกเครื่องดื่มฟรีนะคะแล้วก็ มีมี มีให้บริการ น้ำหนักกระเป๋า ที่ขึ้นเครื่องเนี่ยค่อนข้างจะให้ให้เยอะนะคะตัวนี้เป็น Star Flyer ต่อไปชื่อว่า Solar Seed Air นะคะ Solar Seed Air เนี่ยจะมีเบสอยู่ที่ฮาเนดะนะคะไปยังพวก ทางตอนใต้นะคะก็อย่างเช่น คิวชูโกเบโอกินาวานะคะแล้วก็ให้น้ำหนักกระเป๋าค่อนข้างจะเยอะนะคะแล้วก็การบริการบนเครื่องค่อนข้างจะค่อนข้างจะดีแล้วก็มีเครื่องดื่มให้บนเครื่องนะคะ สำหรับตัวคำแนะนำในการซื้อตั๋วเครื่องบินที่จะได้ราคาถูกก็คือว่าจะ ก็ก็ก็เหมือนกับการบริการทั่วไปในการซื้อตั๋วเครื่องบินนะคะก็ก็คือว่าหลักการก็คือซื้อล่วงหน้านานๆนะคะถ้าซื้อล่วงหน้านานๆเนี่ยก็จะมี discount ค่อนข้างจะเยอะนะคะแล้วก็ประการที่สองก็คือว่า เลี่ยง เลี่ยงช่วงที่เป็น high season หรือช่วง peak นะคะเช่น Golden Week หรือว่าเป็น ช่วงปีใหม่ช่วงโอบงก็เป็นช่วงเทศกาลปกติของญี่ปุ่นนะคะพวกนั้นก็จะเป็น traffic ค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วแล้วทำให้คือตั๋วหาซื้อยากแล้วก็แพงนะคะแล้วก็อาจจะได้เวลาที่ไม่ดีนะคะตัวนี้ก็จะเป็นเรื่องปกติของการที่จองตั๋วไม่ว่าจะเป็น low cost หรือไม่ low cost ก็ตามก็เป็นหลักการเดียวกัน ก็ ถ้า demand สูงราคาก็แพงก็เป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าอยากได้ตั๋วราคาถูกราคาถูกนะคะก็ต้องเลี่ยง peak travel periods นะคะก็ต้องเลี่ยงตัวช่วงที่มีการเดินทางสูงก็คือ high season นั่นเอง นะคะต่อไปก็คือว่าถ้าต้องการราคาถูกก็ สิ่งที่มันจะทำให้ราคาถูกได้ก็คือการซื้อตั๋วไปกลับนะคะ ถ้าการซื้อตั๋วขาเดียวเนี่ยอาจจะ แพงกว่าซื้อไปกลับนะคะอาจจะมี discount เพิ่มในการซื้อไปกลับอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเดินทางขาเดียวเนื่องจากเราเป็นนักท่องเที่ยวนะเดิน ลงที่ flight สมมุติเราเรา flight ที่เข้าญี่ปุ่นเราไปลงที่ flight ที่ที่ซัปโปโรนะคะแต่ว่าขากลับเรากลับจากโตเกียวเนี่ยไอการเดินทางจากซัปโปโรมาโตเกียวเนี่ยมันต้องเป็นขาเดียวอยู่แล้วเราคงไม่กลับไปซัปโปโรอีกรอบนึงนะคะให้มันเปลืองค่าค่าค่าเดินทางเพิ่มนะคะทีนี้เพราะฉะนั้นอาจสำหรับเราที่เป็นนักท่องเที่ยวก็อาจจะไม่ไม่ไม่ apply สำหรับ ข้อนี้ในการที่จะซื้อตั๋วไปกลับเพื่อให้เพื่อที่จะให้ได้ตัว discount นะคะแต่ว่ามันเป็นหลักการปกติของการซื้อตั๋วเครื่องบินนะคะถ้าซื้อไปกลับเนี่ยจะได้ราคาถูกนะคะ อีกประเด็นหนึ่งนะคะก็คือว่า ถ้า เป็นการเดินทางในช่วงที่เป็นเช้ามืดไปเลยหรือว่าดึกไปเลยนะคะก็จะได้ตั๋วราคาถูกอันนี้เป็นเรื่องปกติ นะคะก็ลองเลือกดูว่า มันจะคุ้มไหมสำหรับเรานะคะถ้าเลือก flight ที่มันเช้าไปเลยหรือดึกไปเลยนะคะตัวนี้เป็น trick ในการที่จะ จะจะ ซื้อตั๋วได้ราคาถูกนะคะที่การเดินทางใน ในญี่ปุ่นภายในญี่ปุ่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ตัว ตัวทางเลือกนะคะในการที่จะเดินทางภายในประเทศญี่ปุ่นหลังจากที่ มีแผนการที่จะขึ้นราคาตัว เจ อาร์ Pass นะคะ ขึ้นมานะคะซึ่งเพิ่มเนี่ยเพิ่มไม่ใช่น้อยๆนะคะเพิ่มที เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัว เจ อาร์ Pass นะคะซึ่งปกติเนี่ย คนที่ใช้ เจ อาร์ Pass ส่วนใหญ่มักจะเป็นผู้ที่เดินทางข้ามเมืองเยอะๆนะคะหรือว่าบางครั้งเนี่ยข้ามเมืองแค่ครั้งเดียวแหละข้ามแบบข้ามหลายจังหวัดข้ามภาคเลยนะคะแล้วก็เราก็ต้องคิดดูว่าถ้าเกิดว่าเราเทียบกับ ค่าตั๋วเครื่องบิน ขาเดียวสำหรับการเดินทาง จากต้นทางมาปลายทางเนี่ยมันพอๆกับตัวค่าตั๋วของ ตัว เจ อาร์ Pass หรือเปล่านะคะตัวนี้ก็จะเป็น choice ในการเลือกในการ เดินทางภายในประเทศญี่ปุ่นนะคะเพราะนั้นตอนนี้เราก็มี choice ที่น่าสนใจอยู่สาม choice สำหรับการเดินทางระหว่างเมืองในญี่ปุ่นนะคะหนึ่งก็คือ เดินทางโดยเครื่องบินนะคะอย่างที่ครั้งนี้ได้เคยพูดไปแล้วนะคะ อีก choice หนึ่งก็คือการเดินทางด้วยชินคันเซ็นนะคะซึ่งก็ต้องอาศัยตัว เจ อาร์ Pass นะคะซึ่งเราคุยกันไปแล้วใน อี พี ก่อนหน้านี้ นะคะที่คุยกันเรื่อง เจ อาร์ Pass อีก choice หนึ่งก็คือการเดินทางด้วย รถ รถรถบัสข้ามเมืองนะคะหรือญี่ปุ่นจะเรียกว่า Highway Bus นะคะเราเคยพูดเรื่อง เจ อาร์ Bus Pass ไปแล้วใน อี พี หนึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ลองเปรียบเทียบกันดูค่ะ อันนี้เป็น choice ในการ ถ้าใคร แพลนเที่ยวยาวๆในหนึ่งทริปนะคะ ข้ามภูมิภาค ข้ามเมืองนะคะ ข้ามเกาะ อันนี้ก็เป็น choice หนึ่งในการ วางแผนการเดินทางนะคะ ที่เราคัดเลือกมาฝากกันค่ะในวันนี้ คาดว่าจะเป็นสิ่งที่ น่าสนใจแล้วก็เป็นประโยชน์นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วก็ ฝากติดตามครั้งหน้าต่อไปนะคะ ซึ่งเราจะมีเรื่องอะไรที่นำมาเสนอกัน ลองติดตามดูสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ